คลิปนี้เรามาทัวร์อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ อำเภอนาแกเมื่อก่อนก็รู้จักนี่แหละครับ จากตำนานที่มีชีวิตอยู่ก็คือ วีรบุรุษนาแก พลตำรวจเอกเสรีเตมียเวทเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับ อันนี้ก็เป็นภูเขา ที่ก็มีอนุสาวรีย์ผู้เสียสละ มีฐานตชด.เมื่อก่อนเป็นพื้นที่สีแดงครับอำเภอนาแก ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ สมัยปี 1112 นั่นแหละครับจนถึงปี30 กว่าก็หยุดนะครับ และนาแกก็เป็นสมรภูมิ อีกสมรภูมิหนึ่งเหมือนกันที่ ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มีการเคลื่อนไหวเพราะว่า นาแกก็อยู่ติดมุกดาหารมันข้ามไปฝั่ง ประเทศเพื่อนบ้านได้นี่ครับ นี่ก็เป็นเขื่อนเก็บน้ำ ไม่ใช่เขื่อนครับอ่างเก็บน้ำนะครับ แต่นี่ก็เป็นค่ายตชด.มีพวก ค่ายเก่าๆยังมีเหลืออยู่นะครับ คนก็รู้จักวีรบุรุษนาแกอยู่แล้วครับ ผมก็ได้ยิน สมัยเด็กๆนี่ก็ได้ยินนี่ครับคำนี้นะครับ อำเภอนาแกก็ มีภูเขาสลับกับ ที่เนินและที่ลุ่มนะครับ ปลูกยางเยอะครับอำเภอนาแกนี่ครับ นี่คือสวนยางนะครับไม่ใช่สวนป่าสวนยางแล้วยางใหญ่มากครับ เมื่อ15 ปีแล้วผมก็เคยมาทำงานแถวนี้อยู่ก็ ไม่มีสวนยางเยอะขนาดนี้ครับตอนนี้สวนยางล้วนๆเนี่ยครับ จะเป็นรายได้หลักของอำเภอนาแกเหมือนกันแล้วก็ ต้นยางสูงใหญ่มากครับแต่ว่า ดินน้ำอุดมสมบูรณ์มากอำเภอนาแกเนี่ย นอกจากนี้นาแกยังเลี้ยงโคขุนด้วย นครพนมบีฟมาอยู่อำเภอนาแกนี่แหละครับ นี่หมู่บ้านนะครับ ก็มีการเลี้ยงโคขุนกันอยู่ โรงเรียนบ้านดงน้อยพัฒนาดงน้อยบ้านดงน้อย อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมมันจะมีติ่งนะครับ ติดมุกดาหารติดสกลนครนาแกนี่ เชื่อม3จังหวัดเลยครับ พื้นที่ก็ทำนาครับตรงนี้ ที่เนินก็ปลูกยางพารา เนี่ยครับยางพาราครับ นอกจากนั้นยังมีเลี้ยงวัวขุน โคขุนนี่บ้านคลองเจริญ เนี่ยครับ บริษัทนครพนมบีฟ ที่ผลิตเนื้อโคขุนส่ง หลายๆร้านดังๆในกรุงเทพนะครับ เราก็มาถึงสามแยกขวาไปนครพนมซ้ายไป สกลนครผ่านอำเภอนาแกนะครับ เส้น223ครับ เมื่อก่อนเป็นเลนสวนนะครับ บ้านต้นพึ่งอำเภอนาแกนะครับ ห้วยจาน ห้วยยาง ห้วยเยอะนะครับแต่นี้ รับน้ำมาจาก ภูพานนะครับ อ๋อไปนครพนมได้ด้วยตรงนี้ มีบายพาสด้วยนะครับเส้นเลี่ยงเมือง นาแกนะครับตรงนี้ ก็มีปั๊มปตท.ข้างหน้าเลยครับเมื่อก่อนแวะประจำนะครับจุดแวะพัก โรงเรียนนาแกพิทยาคม เนี่ยปตท.เนี่ยเมื่อก่อนแวะพักประจำนะครับมีปั๊มเดียวที่มีมานานแล้วครับ อ๋อโลตัสโกเฟชอ๋อ เซนต์โยเซฟนาแกโอ้โรงเรียนคริสต์ นาแกพดุงราช ศาลหลักเมืองนาแกนะครับ สถานีตำรวจ ที่ว่าการอำเภอ ตลาดนาแกเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ เจริญกว่าเดิมเยอะมากครับนาแก เมื่อก่อนแถวนี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวนี้เจริญขยายมาเยอะครับ นี่ครับมีบายพาสเลี่ยงเมือง โรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยาโอ้ใหญ่ มาจบบายพาสมาจบตรงนี้นะครับ ขวา223ไป Nakhon Phanom ได้ แยกเลี่ยงเมืองก็ยังมีชุมชนอยู่ เส้น223นะครับ เจอนักบิดประจำหมู่บ้านนะครับควัน ปล่อยควันออกมาเพียบ นี่ครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนาแก อันนี้ไปอำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับ โรงพยาบาลนาแกปตท.มีอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับ ก่อนตรงนี้ไม่มีปตท.นะครับสมัยก่อนที่ผมมาแต่นี่มีแล้ว4 เลนตลอดครับ ก่อนสมัยผมมาแล้วก็2 เลนนะครับ อันนี้บ้านนาทุ่งมั่ง บ้านหนองสัง โอ้ความเจริญมาเรื่อยๆเลยครับ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตรงนี้เป็นค่ายอะไรสักอย่างหนึ่งนะดูกันนะครับ หน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ที่ 22อ๋อทหารพัฒนานี่เอง ตอนนี้เขาจะทำเป็น ปูคอนกรีตแล้วครับ โอ้เจริญเยอะครับอำเภอนาแกเปลี่ยนไปเยอะครับ ผมมาแต่สมัย2 เลนนะครับ อันนี้4 เลนแล้วก็ เปลี่ยนเป็นพื้นคอนกรีตแล้วนะครับ เอาละครับ สำหรับอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมก็มีเพียงแค่นี้ครับ